So, go on.
Say hello. Say สวัสดีครับ Say something.
So,
สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้เป็นวันของไทสันกับแลมโบ้ครับ Say something. Everybody missing you.
Sit down.
Yeah.
Good boy.
กอดกันเบิดมือ You want to go for What you saying?
Want to go for a...
Hey?
What do you want to do? Mm-hmm. Walkies?
ถอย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  Reverse. Where you going? Where you going? Hey? โอ้ยพอเพิ่นก็ใส่รองเท้าอยู่โอ้ย You ready? Go. ใบไม้ร่วงเต็มเลย ยังไม่ไปหอดใส่เลย หอบหักหักแล้ว โอ้ น้ำฝนตกแหม น้ำท่วมไปพุ่นน่ะ ป๊าด เกือบขึ้นมาฮอดถนนแล้ว แม่น้ำนี่น้ำเคยพามาม่านแล้วเนาะ สมพอแฟนน่ะว่า no fisherman
I told you I wouldn't be.
มัน
Too high.
ผู้ใดสิมาตกปลาอยู่แถวนี้เนาะ ป๊าด โอ้ มืดคือ
You're sliding down the bank now, aren't you?
แล้วโมเมื่อยแล้วครับ อยากกลับบ้านแล้วครับ ดากนะ ดากใหญ่ไหม แล้วบ่ Big off เมื่อยบ่ครับ เมื่อยหลายเด้อครับ ผู้ดังปึงวับเลยครับ You wanna get in the car? อยากกลับบ้านหรอบ่ เออ
2 minutes.
Go.
Still tight this thing.
Yeah. มาเอาอันนั้น ห้องเก็บของ เอาอันนี้ไปตัดใส่ที่นอนให้แลมโบกับไทสัน
We'll get two out of that.
No, I don't think so. วันหยุดของพ่อแต่ไม่ได้หยุด ขนาดบ่สำบายเด้นี่ โอ้ยหนาวแท้ห้องนี่ ได้บ่มีเศษอันพรมเหลือ ก็เลยสิเอาไปตัด
Take this one then.
That should be enough.
I don't know.
Yeah.
Wide enough.
Huh?
Is it wide enough?
I don't know. Can try.
Yeah.
Yeah.
Will fall down.
Huh?
So will I fall down?
<laughs> Yeah.
Hello, boys.
วุ่นวายชายทะเลมาก ได้บ่แลมโบไปกินน้ำมา
Yeah. So, go on.
<laughs> วุ่นวายมาก อันเก่าเอาออกแล้วแต่พวกมันเน่าหรอก The old one look ming and red one.
There's some bits to clear up.
Yeah. Not cutting the floor, is it? Oh. Perfect. You can go to bed soon. Wait, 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 wait. All done.
Right.
เก็บเดี๋ยวเก็บพร้อม โอ้ไทสัน get in bed.
Good. One month. Yeah.
เอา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 
Go. Both in the same one. One both the same one. Yeah.
เอาเอาเอา
Yeah, some both.
ไทสัน
It's all yours. Sit.
เออ
Good boy. Boy. Oh, dear me. Oh, dear me. Give up there. Good boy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 . Look at me, we haven't had your dinner yet. Yeah.
ไทสันกับแลมโบกินข้าวมื้อละบ่เยอะ มื้อละสองกะละมังแค่นั้นเอง อาหารเม็ดผสม อาหารกระป๋อง
Not all right, clean, much gone off.
เดินอิ่มแล้วบ่แซ่บบ่ไทสัน Is that good? รอบักยักษ์หมียักษ์ยังไม่อิ่มอุ้ยปากไหม ปากยังดำ <laughs> ยังดำพะนะ ปากเป็นวงหล่นขวนอยู่โอ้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  Smile.
What? No. No, don't you chew. I've got a clean mouth.
Tyson.
No. No.
Bedtime now. Say night night. Say good night. ออกมาหยัง ก็บ่นอนลง นอนลง ไปนอนไป แลมโบนอนเลยนะ ไปไปเร็วๆเบิ่งแลมโบหน้าสลอนอยู่ เออ นอนลง เออ bye bye ครับท่านผู้ชม เจอกันคลิปหน้านะครับแต่สนอนก่อนนะครับ นอนหลับฝันดีนะครับ บ๊ายบาย บ๊ายบายครับ <laughs> บ๊ายบายครับแลมโบ ก่อนนี่ยังดำๆนี่โอ้ย ไปนอนนะ ไปนอนไป Get in bed. Get in bed. Bed.